เฮ็ดหยังล่ะช่าง ช่าง
การ test เสียงครับผม
เฮ็ดเสียง
สุดนี่ ครับ test แล้ว test แล้ว
ตู้หยังแต่นี่
ตัวนี้เป็นตู้ full range แนว full range ครับ แซด พี สิบห้า ครับ สิบห้า
อ๋อ
นิ้ว
ชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
ได้ทั้งใบ ทั้งชุดนี้แหละครับ
ใช่
ที่ที่รีวิวไปเมื่อกี้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยครับใช้งานได้เลย
อืม
ผมไม่ได้ test เสียงไมค์ให้ฟังนะมือนะไม่เป็นไรเคย test ไว้แล้วเนาะ ได้
เตรียมส่งเหรอคะเนี่ย
เตรียมส่งครับ น่าสนใจครับเสียงดี ตัวนี้ก็เสียงดี เอาไปใช้งานสักสองใบนะครับ จะไปร้องคาราโอเกะสนุกสนานกันก็ได้หรือจะไป เนี่ยให้พระสวดก็ได้เนี่ยอยู่ใน ศาลาหรือในงานพิธีต่างๆโอ้พูดไมค์นี่เสียงเสียงใช้ได้เสียงบุมบัมบุมบัม
ช่างไม่มีแรงเหรอคะ
นะ
ช่างไม่มีแรงเหรอ
ช่างนอนดึกครับเมื่อคืน
อืม
ช่วงนี้งานนอนดึกกับงานเร่งงานนะ สวยๆครับนี่ก็มี ครับ
จัดส่งหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ส่งหมดเลยครับตัวนี้ยังไม่ใส่ตะแกรงนะ นี่ยังไม่ใส่ตะแกรง ตัวนี้กำลังจะประกอบดอก แต่ว่า สว่านแบตหมดนะครับ นี่มาดูด้านหลังสวยๆไหม นี่ครับตู้ให้ไปแบบเด็ดๆเลยนะ ผมให้เป็นเพจ เพจเหล็กเลยสวยๆเห็นไหม เออมีลิงก์สองลิงก์นะครับมีเข้ามีลิงก์ไปตู้อีกตู้หนึ่งนะสีก็เป็นสีระเบิดเม็ดเล็กๆสวย ผมว่าสวยดีเนี่ยนะครับ เม็ดใหญ่ก็ ไม่ไม่ค่อยได้ทำเม็ดใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นเม็ดเล็กสวยๆ นะครับ power mixer ตัวนี้ก็ ขายนะเพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามานะครับเสียงถือว่าใช้ได้เอฟเฟกต์นี่ ร้องสนุกหวานนะครับไม่อยากวางไมค์ใครได้ร้องนี่ไม่อยากวางไมค์นะครับหรือจะเอาเป็นเซตอย่างที่ผมจัดอยู่ก็ใช้ได้เลย ครับ
เห็นว่ามีชุด แม่ตู้เดียวกับพ่อมิก็จัดใช่ไหม
power mix ก็ได้นะเนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้ก็ได้นะเพื่อนๆอย่างเงี้ยถ้า
ขยับงบลงมาหน่อย
เพื่อนๆงบน้อยก็จัดชุดนี้ แต่ว่าถ้าซื้อน้อยก็มันก็จะแพงนะใช่ไหมแต่ถ้าซื้อเยอะมันก็จะลดราคาลงบางคนบอกซื้อน้อยๆทำไมมันแพงมันก็แพงดีนะครับมันไม่มันไม่ค่อยได้ลดนะครับ
ใช่
ถ้าอย่างเงี้ยก็ เท่าไหร่นะ
ประหยัดไปหลายพัน ถ้าเอาสองตัว
มูลท่านนี้ก็รู้สึกจะแปดพันเก้าแล้วเนี่ยใช่ไหม ที่เราลงไว้ นะ แปดพันเก้าแล้ว
สายเข้าพี่เนาะ
อ่ะโทรศัพท์เข้าใครเดี๋ยวดูเบอร์ อ๋อคนนี้เมื่อกี้แล้วโอ้ย มันหลง
เห็นเขา
หลงทรงอันนี้เบอร์
เห็นเพื่อน
บัญชีมัน
เออเพื่อนว่าที่คุยกันไว้ถึงหมื่นแปดพันแปดร้อยอะไร
ไม่คนละเจ้า มันทำงานแล้วมันก็ลืมเห็นไหมไม่ก็ลืมจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ย มันอัดได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออ นะมาดูตู้ข้างในครับสวยๆ เอาให้พี่ยาวๆเลยที่นี่พี่ไปตัดต่อเอง นะครับ เป็นตู้สวยๆอ่าตู้นี้ผมจะไม่ได้ใส่ network นะครับก็ใส่เป็น C C กั้นไว้นะครับก็ C ก็เหลือเฟือแล้วครับแต่เพื่อนๆเคยฟังไว้ หลายคลิปอยู่ก็จะเป็น C ทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วมันต่างกันไหม
ตู้เปล่า
network กับ C
ก็ต่างอยู่นิดหน่อยครับผมแต่ถ้ามีงบก็จัด network ก็ได้ แต่ถ้างบน้อยๆจัด C ก็ไม่น่าเกลียดครับฟังได้นะครับเป็นตู้ถ้าเป็นตู้เปล่าจะจัดจัดให้ประมาณนี้เลยนะครับ
ไม่ใช่แกจากอูนั่นเหรอนี่ทำไมแกโทรบ่อยจัง
ไม่ใช่คนละเจ้าอันนี้ไม่ได้โอนอะไรหรอก
อ๋ออันนี้
เออ อ่านะครับ เป็นมือจับไม้ให้อ่าด้านหลังเหมือนเดิมครับเป็นเพจสวยๆนะครับ ยิงน็อตยังไม่เข้าเลยเนี่ยแบตหมด นะครับ ด้านในก็อย่างที่เห็นครับผม วางออกแบบให้ ค้ำไม่สั่นสะเทือนนะครับตัวนี้ก็เป็นลิ้น เพื่อจะกรองความถี่เบส ให้ออกนะครับจาก pot ได้ดีนะครับสวยงาม นี่ก็ แซด พี น่าสนใจครับเอาไปใช้งาน
นี่คือประกอบแล้ว
อันนี้ใส่ดอกยังไม่ใส่ตะแกรงนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ จะเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ที่เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ นี่ก็ได้เรื่อยๆเพื่อนสนใจยังไงก็ ทักทายกันเข้ามานะครับ เก็บก่อนนะครับ
ที่เบสเบสสิบแปด
นี่ครับเนี่ยถ้าถ้าชุดหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยชุดเล็กนี่เข็นไปอย่างนี้เลย ว้าบแล้วก็หมุนครับชวาบเห็นไหม สวย น่าเล่นสำหรับคนที่ไม่คิดอะไรมากนะครับเนี่ยเอาไปเปิด ตูมตามแล้วก็ร้องคาราโอเกะสนุกสนานเอฟเฟกต์แท้ ไปได้เลยแต่เพื่อนๆคนไหนมีงบก็ชวาบ เพื่อนๆคนไหนมีงบก็ชวาบ ชวาบเนี่ยอย่างนี้เลยครับเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆคนไหนงงไหมไม่ต้องงงครับผมจับให้อย่างนี้เลยเห็นไหมมันก็เป็นชุดนี้ครับมันก็ชุดเดียวกันพี่ปุ๊บมันไม่ต้องงงเลย หรือหรือหรือใครมีงบอีกครับเนี่ย มีงบอีกไหมมีอีกไหมงบมีไหม
มีอยู่
มีนะมีก็จัดชุดนี้เข้าไปเนี่ยเนี่ย เนี่ยชวาบเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
ตัวเดียวขับเนี่ยเหรอเพราะมีตัวเดียวขับเหรอคะ
เพิ่มเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยนึงนะครับ
อ๋อ
เปลี่ยนหน่อยนึง แล้วก็เพิ่มตัวนี้โอ้ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ตะแกรง อืมเนี่ยนะ รอหน่อยนะรอหน่อยนะกำลังจัดชุดให้อยู่นี่ เห็นไหม มุดแต้มเลยครับเนี่ย อัปเดตตัวนี้นิดนึงนะแล้วเพื่อนเอาไปรับงานนะครับ ผมจะบอกเลยว่า มันไม่ต้องยากเลยครับเนี่ยไปคนเดียวไปรับงาน ไม่ต้องมี sub bass ครับยุคนี้ไม่ต้องมี sub bass แล้วรุ่นนี้นะครับเสียงกลางก็ไม่ต้องมี รับประกันครับนี่เสียง
ตู้เดียวอยู่ใช่ไหม
มาอีกไหมอ่า
ไม่ต้องมีเบสมีกลางไม่ต้องแยก
อ่าไม่ต้องแยก
เบสกลางในตู้เดียว
อ่าใช้ไปแนวนี้ไปเลยนี่สีใบเนี่ยแต่ถ้าถ้าสีใบนี่เอางานอยู่ได้เลยนะครับงานเขาเรียกอะไร งานบวชงานแต่งงานอะไรอยู่ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจ ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับว่าอุ้ยมันทำไมมันมีตะแกรงอยู่อันหนึ่งไม่สวยเลยทีนี้สวยไหม
ได้อยู่
สวยเหมือนเดิมนะครับมองคิดว่ามันมีตะแกรงแล้วกัน โอเคครับฝากไว้ด้วย เดี๋ยวจะทดสอบ หกใบให้ฟังนะครับ ไปไปชมหกใบ